โชว์วันนี้ด้วย
ภารกิจในวันนี้
เอฟ
เอฟ
5 4 3 2
นะครับวันนี้สนุกสนานกันมากๆนะครับพี่ดอสนะครับโอ้โหทำภารกิจกันไปเยอะแยะเลยทีเดียวแต่ละอันก็เสียวแล้วก็ซีดมากๆเลย
ครับผม ฮะ ถูกต้องครับผมนะครับต้องถามความรู้สึกก่อนเลยนะฮะถามความรู้สึกน้องๆดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยน้องๆเขารู้สึกไงกันบ้างนะครับมาร่วมทำภารกิจกับพี่ต้อลวันธงชัยของเรานะฮะถามน้องเชษฐ์ละกันรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึก มีความสุขครับที่เราได้มาเล่นเครื่องเล่นที่มันสนุกสนุกแล้วก็มาฟังพี่ต้นร้องเพลงฟังพี่ต้นเล่นกีตาร์ครับ
สุดยอดเลยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ตังค์นะเดี๋ยวพี่ให้ตังค์
นะฮะอ่ะ โอ้โหใต้โต๊ะพอกันเลยอ่ะนะฮะน้องเชษฐ์มีอะไรจะบอกพี่ต้นไหมครับวันนี้เห็นเมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่
ล้อเล่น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 
ก็ บอกว่าพี่ต้นเล่นกีตาร์เล่นเพราะมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็อยากให้พี่ต้นไปเยี่ยมโรงเรียนเราเลยครับ
โอ้
ถ้ามีโอกาสพี่เขาไปแน่ๆ
มีโอกาสไปแน่นอนครับ
ครับผม
ครับผม
ต้นมีอะไรบอกน้องๆไหมฮะ
วันนี้ครับก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ Seed นะครับที่จัด รายการดีๆกิจกรรมดีๆวันนี้ให้ต้นได้มีโอกาสได้มาเล่น เครื่องเล่นกับน้องๆนะครับวันนี้ได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆกลับไปนะครับน้องๆหลายคนดูมีความสุขมากผมก็มีความสุขไปด้วยก็คือปกติมันเป็นหน้าที่
ครับ ครับ ครับ
entertain อยู่แล้ว
ครับ
ที่จะทำให้คนดูมีความสุขแต่ว่าวันนี้เรามามอบความสุขให้กับน้องๆเขาด้วยที่นานๆได้พาเขามาทุกทั้งทีแล้วก็ได้มอบเสียงเพลงให้น้องเขามีความสุขไปด้วยวันนี้รู้สึกสุขหลายต่อเลยครับวันนี้ก็ขอบคุณ
อืม ครับ
Seed ขอบคุณน้องๆขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่มาช่วยดูแลน้องๆด้วยครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ครับ
ครับ
นะฮะน่ารักมากๆ
ครับ
ลองคุยกับแฟนคลับน้องๆที่เป็นผู้หญิงบ้างดีกว่า
ครับ
ครับ
ด้านนู้นด้านนู้นลองถามดูลองถามดูลองถามดูว่าน้องๆรู้สึกไงบ้าง
น้องอะไรน้อง น้องนุ๊กตามพี่มานะ อย่ากลัวนะ
หันหน้านิดนึง
พี่ฉีดยาหรือยัง
ยังครับผม
ยังครับ
ยัง
หันหน้า
แต่ไม่กลับ
ครับผม
น้องนุ๊กวันนี้เป็นรู้สึกไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ เพลงก็เพราะด้วย
ผู้ร้ายตัวปลอมนะครับผู้ร้ายตัวปลอม
มีแบบว่า
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
อะไรต่อ
นะครับวันนี้อาจจะมีแบบเสียวๆบูบๆบ้างแต่ก็เราใจดี
ค่ะ
ครับ
นะครับ
นะครับ
มีถ้ามีอีกจะมาไหม
มา
นะ
อยากให้น้องนุ๊ก พูดอะไรถึงพี่ต้นนิดนึงฝากอะไรถึงพี่ต้นนิดนึง ครับ
ไม่เขินอ่ะ
อยากเจอพี่ต้นอีกค่ะ
ถ้ามีโอกาสเนาะก็อยากเจอพี่ต้นอีกนะครับไม่แน่พี่ต้นมีโอกาสก็จะแวะมาที่
แน่นอนครับ
นะครับ
ถ้ามีโอกาสดีๆกับ Seed ทำแบบนี้อีกเต็มที่เลย
ครับผม
ร่วมมือเต็มที่เลยนะครับ
วันนี้เรียกได้ว่าเราได้มาแชร์ริ่งแบ่งปันกันด้วยนะฮะแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆด้วยนะฮะกับศิลปินของเราต้นวันธงชัยนั่นเองนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก่อนที่เราจากไปเดี๋ยวเราให้ต้นฝากผลงานกับแฟนๆดีกว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะ
ได้ครับก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะครับผู้ร้ายตัวปลอมวันนี้ก็ได้เล่นไปเวอร์ชันอะคูสติกนะครับใครอยากฟังเต็มๆก็ขอเข้ามาได้ที่
ครับ ครับ
Seed นะครับผม ครับผมแล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นรสชาติความรักครับ MV ทั้งสองเพลงไปติดตามกันได้นะครับออกเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมนะฮะ
ยังไงก็อยากให้ติดตามผลงานกันต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเหมือนเป็นกำลังใจดีๆนะครับที่ทำให้ผมได้มีแรงใจทำเพลงดีๆต่อไป
ครับผม
ทุกๆคนที่ฟังเพลงแค่ฟังไปด้วยกันแล้วชอบไปด้วยกันเนี่ยผมก็รู้สึกมีความสุขมากครับ
ครับผมนะฮะวันนี้เราต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับก่อนอื่นขอบคุณเลยน้องๆนะฮะที่มาร่วมภารกิจกับเรานะครับน้องๆจากโรงเรียนสอนคนตาบอดนะฮะพระมหาไถ่พัทยานะครับและที่ขาดไม่ได้นะฮะขอขอบคุณต้นแฟนคลับด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ
เย้
วันนี้ น่ารักมากจริงๆเราถ่ายรายการตั้งแต่เช้าอยู่กันถึงค่ำเลย
อยู่กันด้วยตลอดเลย
อยู่ถึงค่ำบางคนก็กลับไปแล้วด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรก็คือบางคนก็ติดภารกิจแต่ว่าที่อยู่นี่ก็คือฝากขอบคุณทุกคนด้วยจริงๆนะ
นะฮะ ครับ
พี่ดอท
ครับผม
ใช่
ผมขอถามคนหนึ่งคนนี้ไม่ถามไม่ได้
ครับ
น้องโอ๊คครับ
น้องโอ๊ค
ครับ
น้องโอ๊คนะครับ
ครับอันนี้เป็น
น้องโอ๊คผม
ตัวจี๊ดเลยฮะ
ที่รู้ว่าน้องโอ๊คมีอะไรอยากจะพูดเยอะแยะเลย จัดไป
ครับ
จัดมา
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
สนุกครับที่ได้มาเล่นกับพี่ต้นครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ตอน
ฮะ
มีอะไรจะพูดถึงพี่ต้นไหมครับมีอะไรจะบอกพี่ต้นไหมครับรู้สึกไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับพี่ต้นครับ
มีอะไรพูดถึงพี่ต้นไหม
รู้สึกดีใจครับพี่เล่นกีตาร์ร้องเพลงเพราะ เพลงฟังเพราะดีครับ
อืม
ก็ขอให้พี่มีผลงานเยอะ
โอ้โหขอบคุณครับ
ติดตามไหมติดตามไหม
ๆนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ
ทำผลงานดีๆเยอะๆได้ฟังให้แฟนคลับได้ฟัง
ครับ โอ้โห
เราสัมภาษณ์น้องๆกันไปแล้วสัมภาษณ์แฟนคลับบ้างไหม
ขออีกสักสองคนแล้วเดี๋ยวขอบคุณสุดท้าย
อีกสักสองคน ไปคิวไปเลย
พี่จันแล้วกันเอา
สัมภาษณ์ขอเป็นตัวแทนครับขอตัวแทนจากกลุ่มแฟนคลับด้วยนะครับ
จาน จาน
ขอตัวแทนจากกลุ่มแฟนคลับด้วยนะครับวันนี้เพราะว่าวันนี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าวันนี้กลุ่มแฟนคลับมาเยอะมากนะให้กำลังใจตั้งแต่ช่วงเช้าเลยตอนนี้ตี 5กว่าแล้วเนี่ยกลับบ้าน ที่บ้านโทรตามแล้วนะฮะ นอนที่นี่เลยนะครับผมคือพี่จันจะนอนนี่คนเดียว อ๋ออยู่ได้เอาพี่จันฝากนิดนึง
ชอบรังแกนะ
อะไรอันนี้เขาเป็นเรียกว่าเป็นแกนนำเลยนะอยู่ตั้งแต่เช้าเลย
ก็แกนนำอ่ะ
เป็นแฟนคลับธรรมดาค่ะ
ครับผมมีอะไรพูดถึงบ้างวันนี้ความรู้สึกไงบ้าง
ก็วันนี้ขอบคุณรายการซีสาดนะคะ ขอบคุณซีดขอบคุณต้อน ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะที่ให้แฟนคลับมาร่วมกิจกรรมดีอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดโอกาสหน้ามีอีกก็จะไปร่วมทุกๆครั้ง
ครับ ครับ
อย่าร้อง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 
โอ้น่ารักมาก
เพราะว่า
อย่าร้อง
น่ารัก
คือแบบ
ซีโชว์ซีโชว์
พี่โชว์ไปไหมไปไหมคอนเสิร์ต
เอาไปค่ะแต่คนเยอะอะไม่ไหวอ่ะ
ไปนะ ไม่ไหวเหรอไม่เป็นไร
บัตรก็ได้ยากอ่ะ
ได้ยากจริงเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากันที่ให้
ก็ยังไงนะคะ วันนี้คิดว่าทุกคนเหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าเราเหนื่อยกายแต่ว่าใจเราไม่เหนื่อยเพราะเรามีความสุขอิ่มเอิบที่ทำสิ่งดีๆด้วยกันนะคะ
ครับ อีกนิดนึงพี่จังครับมีอะไรจะฝากถึงต้นไหมครับผม
ก็กับต้นที่ฝากตลอดเวลาอยู่แล้วอยากให้น้อง
ครับ
มีความสุขทุกวันที่ทำงาน แล้วก็มีชีวิตด้วย ความรู้สึกที่ดีๆ แล้วก็ทำงานด้วยความตั้งใจ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้ว
น้องน่ารักอยู่แล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญแฟนคลับก็น่ารักด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับผม
ไม่หมดเลยครับเนี่ย
โอเค แบบเกาหลีโอเคขอบคุณพี่จันนะฮะสักคนได้ไหมสักคนได้ไหมสักคนได้ไหม สักคน
มีตัวจี๊ดไหม
แล้ว
มีไหม เอาพี่สาวพี่ต้น
พี่ต้นครับ
อีกสักคนได้ไหม มีใครฮะเป็นตัวแทนที่พูดกับต้นนิดนึงฝากอะไรนิดเดียวสั้น
ฝั่งนู้นก็มีเหรอ
สั้น
เอาที่ไม่ใส่เสื้อเขียวบ้างดีกว่าวันนี้ก็ตามมาเยอะ
ๆอ่ะงั้นเอางี้ถ้าฝากไม่ได้เดี๋ยวเราให้พูดพร้อมกันอยากมีประโยคอะไรจะพูดให้ต้นพร้อมกันไหมครับเอาลองนัดกันก่อนนัดกันก่อนนัดกันก่อน มีไหม
อะไรอย่างเงี้ย
โอเคบูมนะ เอาไปเตรียมก่อนเอาเตรียมก่อนเตรียมไปก่อนเตรียมไปก่อน
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วนะ
ต้น
ไปกันเดินไปอย่างนี้
โอเค
พร้อมไหม
นะครับเอาล่ะก็เขามีอะไรจะฝากด้วยนะฮะแฟนมีอะไรฝากถึงต้นด้วยนะครับผมเอาละครับ เชิญเลยฮะ
ค่ะ3 4เชียร์ใครเชียร์รักใครเชียร์ใครเชียร์ต้นรักใครรักต้น
น่ารักมากๆเอาขอบคุณแฟนคลับด้วย ขอบคุณน้องๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ภารกิจซีสาดขาดไม่ได้เลยนะครับต้องขอบคุณนักร้องหนุ่มเสียงดีสุดหล่อเล่นกีตาร์เก่งด้วยแล้วก็ที่สำคัญนิสัยดีน่ารักแบบนี้นะฮะหนุ่มต้นวันธงชัยครับผม ขอบคุณมากครับผม แหมน่ารักมาก
ใช่แล้วนะครับสนุกกันไปซีกันไปนะครับ
ๆครับ
แล้วไงต่อครับ
ก็จบเลย
โอเค ครับเสร็จเรียบร้อยอ๋อไม่อันนี้สุดท้ายอ่ะ อันนี้เป็นเก็บภาพเฉยๆเก็บภาพเฉยๆที่พี่ๆมอบของให้น้อง เดี๋ยวน้องๆวันนี้พี่ๆแฟนคลับเขามีของมามอบให้หนูด้วยนะ
เก็บภาพ
ให้พี่ๆไปยืนอยู่ตรงนี้ไม่ถึง
แจกเนาะมีแบบว่า
เอานะเอานะแป๊บนึงแป๊บนึงพร้อมนะ
เดี๋ยวนะครับ
3 2มาแจกเลยแจกเลย ต้นเดินไปให้เลยที่นั่งเดินไปให้เลย
ใหญ่ครับผม
พี่ เดี๋ยวอยากได้ก็แบบเป็นลูกค้าแบบล่ำลา ฮะ ไม่ก็จับไม้จับมือล่ำลากัน
ครับขอบคุณนะครับน้องๆทุกคน ลากันหน่อย
พี่แฟนคลับลงมา ล่ำลาน้องๆ
โอเคน่ารักมาก น่ารักมากเดี๋ยวเราให้ล่ำลาพี่ต้อนนะ บ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้องอ่ะพวกเราได้เวลาลาแล้วเดี๋ยวเราต้องบ๊ายบายกล้องแล้วนะครับผม
เอาน้องๆข้างหลังบ๊ายบายกล้อง
เอา1 2 3บ๊ายบายกล้องแล้วเย้ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ไหนโชว์
ขอบคุณทุกคนครับ
เอาน้องลงด้วยเอาน้องลง
เราไปส่งน้องคิวกัน
เดี๋ยวนะโอเค
สู้ๆนะพี่จัดรายการก่อน
กลับบ้านดีๆนะ
เหยียบเท้าใช่ไหม ถ่ายแล้วเขาอนาถหนักไม่มีเล็บอยู่ข้างด้วย
ครับลากลับมาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ส่งน้องส่งน้อง เดี๋ยวน้อง
นี่จริงตาพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจริงขอบคุณมากครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ทุกคน กลับบ้านดีๆนะครับกลับบ้านดีๆ
อันนี้กับภรรยา
ทุกคนได้ไหม
ได้มา
แป๊บนึงนะ
กาลี่ดีค่ะ
เข้าไปเลย
เลยเข้ากล้อง เร็วเร็ว
เข้าไปเลย เข้ามาเร็ว
เอ้าแล้วเราไม่เข้าเหรอ
เอาคนวันเกิดไปหนึ่งคน
นั่งอย่างนี้ได้ไหม
อยู่ตรงนั้นแหละ
ยิ้มมาดิพวกเราไม่เข้าเหรอ
จะหมดไหมอ่ะ
นี่ไงไม่ได้
ไปพี่เลยมา
ไม่ถ้าใครนั่งก็เอาแล้วกันเอานะของกล้องนี้ก่อนนะ กล้องนี้ก่อนนะ
สี่
อีกรูปหนึ่งหนึ่งได้ครับเชิญครับไปพี่สุ
พี่สุ
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
พี่เคลียร์คิวให้น้องแล้วนะ นะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ผมมากจริงครับผม
เดี๋ยว
ครับ
รถมารับเราเหรอ
ออกค่ะ
อยู่กันมา
ขอบคุณมากครับ
เอาไปไกลมาก ไกลมาก เดี๋ยวรอ ไม่สอบหน่อย ไม่สอบไม่ไปดีกว่า
สบายแล้ว
ไปสอบเหมือนกัน
ไม่ได้พักผ่อนเยอะๆพักผ่อน
เข้าได้บ๊ายบายใช่ไหม